รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
กรมชลประทานได้เร่งซ่อมฝายน้ำล้นอ่างห้วยสายบาทจังหวัดขอนแก่นค่ะ หลังจากที่ถูกน้ำกัดเซาะพังทลายกว่า 20 เมตรค่ะ ซึ่งกรมชลประทานก็ได้ระดมเครื่องจักรเครื่องมือ เร่งซ่อมแซมสันขวายบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยสายบาทตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ และก็เข้าดำเนินการตรวจสอบถึงผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยและพื้นที่การเกษตรของราษฎร ก็ปรากฏว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ดังกล่าวค่ะ และกรมชลประทานก็จะเร่งซ่อมแซมให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะ ส่วนน้ำที่ไหลลงลำน้ำพองนั้นอาจจะส่งผลกระทบทำให้มีน้ำล้นตลิ่งบริเวณจุดที่บรรจบกับลำน้ำชีค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตรอาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะคะสำนักงานชลประทานที่ 6 ก็ได้สั่งการให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลาง เพิ่มการระบายน้ำที่เขื่อนมหาสารคาม เพื่อเร่งดึงน้ำที่ไหลจากอ่างห้วยสายบาทให้ระบายลงสู่พื้นที่ตอนล่าง โดยไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนค่ะสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยสายบาทกรมชลประทานก็ได้ถ่ายโอนภารกิจการดูแลบำรุงรักษารวมไปถึงการบริหารจัดการให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีเมื่อปี 2549 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ